โดน
กลับบ้านไปทำอะไรดี
ไอ้เราเนี่ยดูตังค์ เออจริงนั่นดิ ทำอะไรอยู่วะ เอาตังค์มาดิ
ไม่มีไม่มี
เอาตังค์มา
ไม่มี
ตังค์เนี่ย
มึงเอามาดิ
ยี่สิบไอ้เหี้ยเอามา
ทำไมวะ
เอามาดิไหนวะตังค์อ่ะ
ไหนเฮียล้วงเอาหมดเลยเว้ย
คนดิคนดิ เอามาดิ
มีมั้งไหม
เหลือยี่สิบบาทสุดท้ายเนี่ยไว้กินข้าวโรงอาหาร บุหรี่อ่ะไม่มีตังค์ซื้อเนี่ย
เฮีย
ทำไงดีวะ เฮ้ย เห็นนั้นปะ
ไอ้เฮียมึงไปเรียกมันมาดิ
ไอติมอะไอติมอะ
ไปเอามาดิ
ไปถ่ายตังค์มันมาดิไปเอาตัวมา ตังค์มาดิ
เออมึงเอามา
มีเท่าไหร่
เฮียอะไร
มีเท่าไหร่เข้ามา
เดี๋ยววะเอาเอาเฮียอะไรเนี่ย
โทรศัพท์
ของแพงนี่ว่า
โทรศัพท์ไปก่อน พรุ่งนี้เอาตังค์มาให้กูด้วย มึงถึงได้โทรศัพท์คืน ไป ตังค์ที่บอกอะ ตังค์มาดิ ตังค์ โทรศัพท์แล้วจะได้คืน เอามาดิ
โทรศัพท์ผม
ดูตังค์ก่อน โอ้เยอะว่ะ เด็กรวยนี่ว่ะ อันนี้ปะโทรศัพท์มึงอะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยว กางเกงอะถอดออกดิ
ถอดทำไม
มีของอะไรหรือเปล่าถอดออก ถอดได้เห็น ถอดออกมา เสียงอะไรออกมาดิ
ไม่มีอะไร
ออกมาเดี๋ยวใช้กำลังวะ เอ้ายังมีตังค์อีกนี่ เอามา อะไรวะ โทรศัพท์อยากได้ไหมเนี่ย
อยากครับ
อยากได้เหรอ ไม่ให้เว้ย
เอาแล้วโทรศัพท์ผม
ก็บอกว่าไม่ให้ไง นั่งลงไปเลย นั่งลงไป
ตังค์หมดว่ะ
ไปบ้านแม็กไอ้เหี้ย
ซื้อบุหรี่สักซองเลย ไปบ้านไอติมนั่นดิ
ติ๋ม ตังมาดิ ไปซื้อบุหรี่ มีตังค์วะ
ไม่ไม่มีแล้ว
มี ออกมา
ไม่มีแล้ว
ออกมาดิ
หมดแล้ว
จับมัน
มึงไปไหนมานี่ก่อนมานี่ ไหน
นั่งลง
มึงนั่งเลยดิเหี้ย
คนได้หมดคนได้หมด
ไหนดิไหนนี่อะไรเนี่ย
ดูดิ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไร นี่คืออะไรบ้านรวยนี่หว่าเราอะ บ้านรวยไม่ใช่เหรอ โกกเหรอ เอาไปเลย ได้ตังค์มาแล้ว ตังค์เยอะจัด เด็กรวยนี่หว่า ไปไป ไปก่อนนะเว้ย
ผมอยากแข็งแกร่งขึ้น ผมไม่อยากโดนแกล้งอีกแล้ว
ตำนาน สมัยเก่า พญาคันคาก เมื่อหนึ่งพันปีก่อน ได้มีการบูชา ผู้ต้องการพรข้อนี้ เพื่อความกล้าหาญและการเปลี่ยนแปลง การทำพิธี จะต้องปักธูปเจ็ดดอก และมีการส่งเสียงเรียก โดยการกระทบกะลามะพร้าว เป็นจำนวนสามครั้ง และอัญเชิญพญาคันคากมาจุติ จะต้องมีของเซ่นไหว้ เพื่อเป็นการบูชา
นี่สินะ ที่ประทับของพญาคันคาก ผมอยากแข็งแกร่งขึ้น ผมไม่อยากโดนแกล้ง ช่วยผมด้วย ปวดหัวจัง เดี๋ยวนะ รู้สึกแปลกๆ เฮ้ย นี่มันใครเนี่ย หัวก็ล้าน ตัวก็ดำ ไม่นะ
เฮ้ย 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 ใครวะเนี่ย อยู่ในร่างใครวะเนี่ย ตื่น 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 เฮ้ย ตื่น เฮ้ย ใครวะเนี่ย เฮ้ย ตื่น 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 เฮ้ย นี่มันเรานี่หว่า เฮ้ยตรงนี้ใครวะเนี่ย เฮ้ย
เมื่อกี้เราฝันบ้าอะไรไปเนี่ย เฮ้ย ใครเนี่ย ตื่น
ทำไมกลับมาอยู่ในร่างนี้วะ เฮ้ย ผมรออีกทีนี้ เฮ้ย ตื่น ตื่น
ใครเนี่ย
หิวข้าวอ่ะ
ไปหาอะไรกินมา
มีตังค์ไหมไม่มีตังค์เลยว่ะ ไม่มีตังค์เลยเหรอ
เออไม่มีไอ้เหี้ย
โอ้ทำไงดีวะ
ไม่งจะเอามาจากไหนวะ
ไปขอแม่ค้ากินเดี๋ยว เฮ้ย เห็นเด็กใหม่นั่นปะ
ใครวะเหี้ยไม่เคยเห็นหน้า
เฮ้ย เด็กใหม่เราอ่ะ
มาไงวะ
ไม่คุ้นหน้าเลยว่ะ มาดูหน้าหน่อยดิ
นี่มันไอ้พวกที่รังแกเรานี่หว่า ทำยังไงดี แต่เราเปลี่ยนไปแล้วนะเว้ย เราต้องทำได้ดิ เราต้องจัดการพวกมันได้แน่ โดนแน่ ไอ้พวกเด็กเกเร
เอาตังค์มา
เดี๋ยว
ตังค์มาดิ อุ้ย ได้ตังค์กินข้าวแล้วเว้ย มี
นี่เหรอวิธีการต่อสู้วิธีใช้พลัง ผมได้เรียนรู้แล้ว โดนแน่ พวกเด็กเกเร
ทำไมวะ ผมก็ทำได้แล้ว ผมเปลี่ยนไปแล้ว เป็นตัวเองได้แล้ว
กูน่าแพ้แล้ว
มาดิเหี้ย
ยี่สิบบาท
พี่ครับพี่ พี่ใช่คนที่มีสองราวอะครับ โอ้โอ้เอานี่ พี่พี่เป็นพญาวะพญาคางคกวะ
ใช่ครับใช่
เออแล้วทำไมพี่มานอนตรงนี้อ่ะพี่ เอาพี่